สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรสที่นี่วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมฮะวันศุกร์ 4 กันยายน พุทธศักราช 2563 ครับ
จะดีใจไปทำไมก็ไม่
ที่มีชื่อของคุณป้าเนี่ยติดอยู่เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆ แล้วก็ชื่นชมในความซื่อสัตย์ของน้องๆทั้ง 4 คนครับ
ยอดเยี่ยมจะเก็บได้4 ล้าน400ร้อยเดียวทำดีแบบนี้นี่สี่คนนี้ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศรีกับนครราชสีมามาก
เกิร์ลกรุ๊ป
โรงเรียนก็
เกิร์ลกรุ๊ป
<laughs>
เก่งมากนะฮะ
ครับ
ค่ะ
พักอีกครู่เดียวฮะช่วงหน้าเหมือนกันเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนฮะรอบนี้คือฟังและซึ้งนะแล้วมีคำว่ามึงด้วยเฮ้ยแหงนดูสิเพื่อนเราปีนขึ้นไปบนนั้นน่ะ
ว้าย
โอ้โห
สูง 110 เมตรอ้าวเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนข้างล่างปีนขึ้นไปกล่อมข้างบนฮะ110 เมตร
ครับ
จิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยด ผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติ บรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิด เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อย ให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น
ที่เทสโก้โลตัสพิเศษเพื่อปากท้องของมหาชน ส่วนลด 2 ต่อ ต่อที่ 1 รับส่วนลดทันที 230 บาท เมื่อซื้อครบ 2,000 บาท ถึง 7 กันยายน พิเศษสุดคุ้มต่อที่ 2 รับคูปองส่วนลด 40 บาทให้ใบเสร็จเพื่อซื้อสินค้าครั้งต่อไป ถึง 24 กันยายนโปรช็อคลดราคาอกไก่กิโลและอกไก่แพ็ค 45 บาท ถึง 9 กันยายนนี้
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอยโกลซีรีส์ชาเขียวมัทฉะ extra choco คอลลาเจนไฟเบอร์ high แคลเซียมผสมโสมสกัด อร่อยอะใหม่แลคตาซอยโกลซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่อง
ฟินกับเวเฟอร์ไส้แยมกลิ่นสตรอเบอรี่ ใหม่จิลลี่ทวินไส้แยมกลิ่นสตรอเบอรี่
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปากสะอาดค่ะ
สะอาดสดชื่น สะอาดทั่วทั้งช่องปาก
สะอาดแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ก็สะอาดแบบเทพไทยไงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
โอเค พร้อมนะครับ พร้อมนะ พร้อม พร้อม
กาแฟ Nature Gift Coffee Plus ชงง่าย พร้อมดื่ม
ทางเลือกใหม่ของคนไทย แอร์เอเชียสุวรรณภูมิกับ 4 เส้นทางหลักในประเทศ ใกล้ที่ไหนบินที่นั่น ทั้งดอนเมืองและสุวรรณภูมิ เริ่มบิน 25 กันยายนนี้
ชมก็เหมือนแม่ทุกคนที่อยากรู้ว่า ลูกจะสนุกกับการเรียนรู้หรือเปล่า จะเติบโตแข็งแรง จะเข้ากับเพื่อนได้ไหม แต่ที่รู้แน่ ๆ ก็คือ ใหม่ Enfagrow A+ My Pro จะช่วยให้แม่เติมโภชนาการ ให้ลูกเติบโตและมีหัวใจที่แม่ภูมิใจ
ปวดเมื่อยหลังไหล่
ใช้มาวิน
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยาตรามาวิน
ปวดเมื่อยต้นคอ
มาวิน มาวิน มาวิน
น้ำมันยาตรามาวิน
Craft Bangkok 2020 งานที่คนรักคราฟต์ไม่ควรพลาด พบกับการออกร้านจำหน่ายงานคราฟต์กว่า 380 ร้าน ค้นหาแรงบันดาลใจสร้างโอกาสและต่อยอดธุรกิจด้วยงานคราฟต์ กิจกรรมสุดพิเศษจากดารา และนักร้องชั้นนำของเมืองไทยมากมาย 3-6 กันยายนนี้ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มฮ98 และ 99 ไบเทคบางนา สอบถามเพิ่มเติม Facebook ศักดิ์สิทธิ์จัดโดยศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชน